หมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าเชิญนั่งจ้า
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่าโอเคอ่ะจากคาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปนะคาบที่แล้วเรียนเรื่องอะไรไปใครจำได้บ้าง
ลม
อ่าลมการเกิดลมใช่ไหมคะ
พลังลม
ฉะนั้นอ่าพลังงานลมการเกิดลมเกิดขึ้นได้อย่างไรเนาะแต่คาบนี้ทีนี้ครูโป๊จะถามว่าอ่าจะมาเรียนเรื่องประโยชน์และโทษของลมทีนี้ประโยชน์และโทษของลมอ่ะทีนี้ยังไม่ให้ดูวีดิทัศน์ก่อนถามก่อนอ่ะใครทราบพอจะทราบไหมลมมีประโยชน์ยังไงบ้าง
ยังทุเรียนเสียหาย
ต้นทุเรียน <laughs> ทุเรียนเสียหาย
มังคุดหัก
มังคุดหักอากิ่งมังคุดหักเร็วใช่ไหมคะ ทุเรียนเสียหาย นึกไม่ออกเลยเหรอ นึกถึงแต่โทษใช่ไหมอ่ะบ้านบ้านเรือนพังเสียหาย แสดงว่าไม่ค่อยชอบลมกันเหรอ อ้าว ถ้างั้นเดี๋ยวครูโป๊จะมีวีดิทัศน์ให้ดู เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ว่าลมจริงๆแล้วมีประโยชน์นะคะ อย่างอาทิเช่นใกล้ตัวเดี๋ยวครูโป๊จะมาเฉลย อาจจะนึกไม่ถึงก็ได้นะ เดี๋ยว
ในเรื่องของประโยชน์และโทษของลมค่ะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดลมไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักประโยชน์และโทษของลมกันค่ะ ประโยชน์และโทษของลม ลมเป็นทรัพยากรธรรมชาติ และเป็นพลังงานหมุนเวียนที่เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายด้าน แต่ในบางครั้งลมก็ก่อให้เกิดโทษต่อเราได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บทเรียนของคุณครูก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยว
ทีนี้หลังจากที่ดูวีดิทัศน์ไปแล้วครูโป๊มีใบงานให้ให้ลองมาสรุปดูซิว่าเราจะทำได้ไหม อันไหนคือประโยชน์และโทษ ก็จะพาไปกิจกรรมต่อไปว่าจะมีอะไร วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะต่อเขียนอย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ด้วยนะลูกอ้าวเร็วให้เวลาสิบนาทีนะคะเขียนไม่ออกด้วยกรุณาเขียนลายมือนะคะ ห้ามเขียนลายแทง เพราะว่าลายแทงอ่านไม่ออกค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าขอตัวแทนหน่อย ขอตัวแทนอ่ะผู้หญิงหนึ่งคนกับผู้ชายหนึ่งคนเนาะอ่าใครออกมาก่อนอ่ะอ่ะให้นิวก่อนเนาะให้ผู้หญิงก่อนอ่ะลองบอกให้เพื่อนฟังสิมีอยู่หกช้อยเนี่ยอันแรกเป็นประโยชน์หรือโทษคะ
เป็นโทษค่ะ
อ่ะเป็นโทษเกิดอะไรขึ้นในภาพคะลูก
ทำให้เกิดพายุ
อ่ะพายุ
ได้ต้นไม้ล้ม
ต้นไม้ล้มอ่ะภาพที่สองเกิดอะไรขึ้น
ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าทำให้เกิดลม
อ่าเกิดกระแสไฟฟ้าจากลมเนาะเพราะกังหันนำไปปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าได้นะคะอ่าภาพที่สามภาพอะไรลูก
พัดเรือใบทำให้ไปได้
อ่าสามารถแล่นเรือใบเกิดประโยชน์จากลมเนาะอันนี้เป็นประโยชน์อ่าภาพต่อไปเกิดอะไรขึ้น
ทำให้เกิดพายุ
อ่าพายุเอ่อเกิดอาการอะไรขึ้น
เกิดอาการ พายุทอร์นาโดพัด
อ่าพายุทอร์นาโดพัดเสียหายไหม
เสียหาย
เสียหาย อันนี้มีประโยชน์หรือโทษคะ
โทษ
โทษ อ่าต่อไป ภาพที่ห้าภาพอะไร
ทำประโยชน์ให้เล่นว่าวได้
อ่ามีประโยชน์เล่นว่าวได้ลมมีประโยชน์เนาะอ่าภาพสุดท้ายภาพที่หกในภาพคืออะไร
ทำโทษทำให้บ้านเรือนเสียหาย
อันนี้เขาเรียกว่าอ่าเป็นโทษอ่ามีประโยชน์และโทษก็คือบ้านเรือนเสียหายพัดพาบ้านเรือนเนาะเกิดพายุอ่ะต่อไปอีกคนนึงขออีกคนนึงอ่าน้องคิดมาลูก ปรบมือให้เพื่อนหรือยัง อ่าต่อไปอ่าน้องคิดอ่าเล่าเลยภาพแรกเกิดอะไรขึ้นคะ
โทษของลมทำ
โทษของลม
ลมทำให้ต้นไม้หัก
ไม่ให้ต้นไม้หัก <laughs> สวนทุเรียนเรานั่นเองใช่ไหมอ่าสอง
ประโยชน์ของลม
ประโยชน์ของลม
สร้างไฟฟ้าได้
สร้างไฟฟ้าได้กังหันสร้างไฟฟ้าได้โอเคอ่ะภาพที่สาม
ประโยชน์ของลมทำให้เรือแล่นได้
อ่าประโยชน์ของลมทำให้เลื่อนเรือเล่นได้อ่าโอเคภาพที่สี่
โทษของลม
โทษของลมเกิดอะไรขึ้นลูก
พายุทอร์นาโด
พายุทอร์นาโดอ่าเป็นงวงช้างอย่างนี้เนาะอ่าโอเค อ่าภาพต่อไปภาพที่ห้า
ประโยชน์ของลมทำให้เราเล่นกิจกรรมกีฬาได้
อ่าประโยชน์ของลมทำให้เราเล่นกิจกรรมกีฬาได้อย่างเช่นเล่นว่าวเนาะลูกเนาะอ่าโอเคภาพสุดท้ายภาพอะไร
โทษของลม
โทษของลม
ทำให้บ้านเรือนพัง
ทำให้บ้านเรือนพังเสียหายถ้ามีพายุเข้าใช่ไหมลูกอ่ะโอเคปรบมือเยี่ยมมากอ่ะมีใครตอบมีใครตอบต่างจากนี้ไหมอ่ะพี่กิ๊ฟทีนี้หลังจากที่เราแยกได้แล้วว่าอันไหนประโยชน์และโทษของลมทีนี้วันนี้มีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ ของเล่นที่ใช้ประโยชน์จากลม อ่ะใครลองดูของเล่นนะที่ใช้ประโยชน์จากลมมีอะไรบ้างอ่ะอาทิเช่นอะไรบ้างคะยกตัวอย่างเหมือนเมื่อกี้อะไรบ้างลูก
ว่าวครับ
ว้าวมีอะไรอีก อะไรอีกคะ
กังหันลม
กังหันลมน้องนิวอะไร
กังหันลมจากขวดน้ำ
กังหันลมจากขวดน้ำอ่ะกังหันมีว่าวมีอะไรอีก
กังหันลม
กังหันลมแล้วก็ว่าวเนาะของเล่นเนาะเล่นได้เนาะมีอะไรอีกเนาะ มีอีกนะเดี๋ยวครูโบ๊ทจะมีเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์แล้วก็
เฮลิคอปเตอร์
มีกังหันลมจากกระดาษทราย
กระดาษก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวครูโบ๊ทจะมีอุปกรณ์ให้ทีนี้ให้ทำให้ทำเนาะก็คือ ให้ทำของเล่นผลิตของเล่นขึ้นมาคนละหนึ่งชนิดจากที่เป็นที่เกิดประโยชน์จากการเล่นโดยลมเนาะนี่วันนี้ครูโบ๊ทจะมีอุปกรณ์อันนี้ให้ก็คือวันนี้ขอคนละหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นอ่ะเลือกอุปกรณ์ของตัวเองได้เลยใครจะอยากจะทำอะไรใครจะแบบไหน เก็บหนังสือก่อนไหมลูกเก็บหนังสือออกก่อนก็จะได้โล่งๆอ่ะใบงานส่งครูโบ๊ทเลย ได้แล้ว เอารวมเอาสมุดไปรวมกันไว้ตรงท้ายโต๊ะนั่นก็ได้ลูกมันจะได้โล่งๆจ้ะ โอเคเออเอาไปรวมไว้ข้างนอก โอเคเป็นไงบ้างหลังจากที่ประดิษฐ์ของเล่นตัวเองแล้วมีอะไรบ้างคะ อ่า อ่ามีว่าวมีกังหันลมจากกระดาษมีอะไรอันนี้เรียกอะไรนะ
เฮลิคอปเตอร์
อ่าเฮลิคอปเตอร์ทีนี้ฉันจะมีอะไรทดสอบ ถ้าบอกว่า ของเล่นที่เกิดจากลมแสดงว่าถ้าโดนลมแล้วมันถึงจะหมุนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพาวินเนี่ยจะให้ลองวิ่งดูลองดูนะคะว่ามันจะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวของพี่คิดคืออะไรนะกังหันคอปเตอร์อ่ะกังหันคอปเตอร์ออกมาสาธิตวิธีเล่นให้เพื่อนดูสิลูก อ่ะดูนะวิธีเล่นคือหนึ่ง สอง เออก็เอาขึ้นสูงๆสิเธอ เออ ลองดูขึ้นสูงๆอ่านให้แน่นว่าขึ้นสูงๆ เออพอไอ้หยุด เฮลิคอปเตอร์อ่ะออกมาสาธิตให้เพื่อนดูดิวิธีการเล่นเล่นยังไงส่วนใครที่บอกว่าเป็นกังหันลมเราจะมีการทดสอบ ก็คือนี่พัดลมนะคะถ้าสมมุติว่าหมุนได้ถึงจะโอเคใช่ไหมของเล่นที่เกิดจากลมแสดงว่าโดนลมแล้วจะหมุนใช่ไหมอ่าโอเคเดี๋ยวให้คนแรกก่อนเลยอ่ะพี่คิดอะไรลูกของเล่นของพี่คิดคือ เฮลิคอปเตอร์อ่าโอเคหนึ่งสองสาม อ่าเฮ้ยอันนี้ทำง่ายนะทำมาจากอะไรลูก ทำจากอะไร
ไม้เสียบลูกชิ้นกับไม้เดือยครับ
ไม้เสียบลูกชิ้นกับไม้ไอติมเอาปรบมือเพื่อนหน่อยโอเคอันนี้เล่นง่ายเนาะเล่นง่ายโอเคเดี๋ยวลอง เออเอาเฮลิคอปเตอร์อะไรนะโดเรมอนหรือเปล่าใช่อันนั้นไหม อ๋ออ่ะโอเคอันต่อไปคืออะไร อ่ะกังหันมาค่ะกังหันเดี๋ยว เราทดสอบดูโดยลมหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหมายเลขสามดูนะคะจะหมุนได้ไหม หมุนไหมคะ อ่าหมุนค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย และแล้วอันล่าสุดอันใหญ่สุดนะคะภาวินของภาวินคือ ว้าวแล้วทำยังไงเราถึงจะรู้บินได้ไม่บินได้
ต้องวิ่งครับ
อ่ะ วิ่งวิ่งรอบๆนี้ได้ไหมลองได้ไหม
ครับ
อ่ะลองเลยโอเคอ่ะเริ่มเลยเดี๋ยวฉันจะตัวเล็กๆอ่ะลองวิ่งดูดิอ๋อต้องมีการปล่อย ธรรมดาได้ไหม
เรียบร้อย
เอาสั้นๆได้ไหม ฮะ อ่ะสั้นๆพออ่ะเดินเลย อันนั้นยาวไปเปล่าอ่าโอเค ถ้าอยู่ที่โล่งเนาะเดี๋ยวข้างนอกเลยเดี๋ยวครูอัดคลิปให้ โอเค จากที่อ่ะพี่เชิญนั่งเลยอ่ะจากที่เราเรียนวันนี้คืออะไรคะ ประโยชน์และโทษของลมเนาะเป็นยังไงลมมีประโยชน์ไหม
มี
อ่ามีประโยชน์อะไรบ้างก็คือว่าทำให้เกิดไฟฟ้าได้ มีกังหันลมเกิดจากพลังงานลมเนาะอ่าวิทน้ำก็ได้ทำของเล่นหรือแข่งกีฬาจากลมก็ได้ โทษก็มีเช่นกันก็คือถ้าลมแรงก็อาจจะเกิดความเสียหายทำให้ต้นทุเรียนของเราหักโค่นได้เนาะที่เป็นปัญหาที่ตอนแรกที่เรามองว่าไม่เห็นเลยว่าลมมีประโยชน์ยังไง อย่างน้อยก็คือตอนนี้อากาศร้อนต้องมีมีอะไรคะ พัดลมลมช่วยให้อากาศดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันคาบหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่าทีนี้โทษของลมแล้วก็การเกิดพายุจะทำความเสียหายขนาดไหน เดี๋ยวคาบหน้าเดี๋ยวครูโก้จะมีวิธี